หลักๆนะครับในคลิปนี้ผมจะมาบอกถึงตัวละครที่ถ้าหากมีเนี่ยคุณสามารถเล่นได้ถึงครึ่งปีนะทำไมต้องคุยถึงครึ่งปีก่อนนะครับคืออย่างตัวละครตัวที่4จะมาเพราะว่าถ้ารู้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ดองเพชรกันไปเปิดณตอนนั้นนั่นเองนะหมายความว่าตอนนี้คุณมีตัวตามเนี้ยที่ผมบอกอ่ะคุณก็สามารถเล่นได้เลยยาวๆและดองเพชรแบบยาวๆได้เลยนะครับมางั้นเดี๋ยวขอเริ่มโดยที่อัด หลังจากบอกเสร็จแล้วเนี่ยผมจะบอกเป็นคู่สีต่อเลยนะครับเพราะว่ามันเข้าคู่กันได้เนาะอ่ะตัวแรกโหนดดำเจอพอดีก็โหนดดำก็คือคุณเล่นไปเลยอันนี้แน่นอนอยู่ละคุณเล่นยาวไปเลยใครมีคือยาวเลยเดี๋ยวมีคนบอกว่าสู้คิซารุไม่ได้สู้นู่นนี่นั่นไม่ได้ผมก็จะบอกว่ามันเปลี่ยนสีได้อย่างน้อยมันมีเงื่อนไข ย้ำมีเงื่อนไขนะครับโดยฮะสมมติคุณลองนึกภาพแบบไม่มีเงื่อนไขก็ได้ เช่นอย่างแต่ก่อนอ่ะเป็นฟี่เนื้อตัวเนี้ยถ้าเจอแชงตัวนี้ ตัวนี้ คือไม่มีเงื่อนไขนะคือแบบแพ้เลยอ่ะ เนี่ยคือไม่มีเงื่อนไขงงไหม มันจะเป็นแนวนี้ครับหรือว่าอย่างรอจะดึงธงของโนดำไม่ได้เลยไหมคำตอบก็ไม่ใช่มันไม่ได้แบบแพ้จนไม่มีเงื่อนไขแพ้แต่มีเงื่อนไขว่าเอ้ยมันไม่ได้อย่างนั้นเสมอไปนะเนี่ยโอเคเนาะอ่ะดังนั้นเนี่ยโหนดดำคือตัวแรกใครมีเล่นยาวๆได้เลยนะครับอันนี้ผมจะขอจากหน้าจอผมก่อนนะ โอเคอันดับต่อไปครับก็คือในส่วนของคูซัน เล่นได้ยาวๆเลยใช่แม้ว่ามันอาจจะ ไม่ได้เก่งเวอร์วังเหมือนตอนแรก แต่ยังไงมันก็หยิบและเล่นได้เสมอและตัวสุดท้ายอ่ะดันเป็นโล่ซะด้วย เท่ากับว่ามันก็จะกันได้อย่างเงี้ยยาวๆเลยโดยมีเงื่อนไขอีกเช่นถ้าคุณจะรอดมันจะต้องมี skill นี้ นั่นแหละมันเลยจะสามารถทำให้รอดได้อยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วก็ มันโดนหนวดดำคือ skill ที่2ทีเดียวตายนะฮะดังนั้นก็เหมือนกับแซทเทิร์นนั่นแหละแต่มันยังมีเงื่อนไขตรงเอ้ยต้อง skill 2เท่านั้นนะเว้ยถ้า skill 2ไม่โดนคุณก็มีสิทธิ์รอดเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็พอตีมี 500% ตรงเนี้ยสิ่งมีชีวิตอ่ะมันก็เลยทำให้คุซันสามารถรับมือกับหนวดดำตอนอยู่ในธงได้นั่นเองนะครับนี่คือตัวที่2นะ ตัวต่อไปเดี๋ยวขอดูไล่ที่หน้าจอ ไม่มีละไม่มีละโอเค EX ที่หน้าจอผมมีคือมีเท่านี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเผื่อ <laughs> บอกไว้เผื่อมีคนถามคือ รับมือกับหนวดดำได้ดีในเกมที่เจอแต่หนวดดำล้วนๆบอกเลยว่าดีแต่มันแค่หนวดดำไงครับแต่ตัวอื่นคุณไม่ได้เลยจะเป็นซัตเทิร์นจะเป็นวิ่งอะไรคุณกันใครแทบไม่ได้เลยดังนั้นมันจะดีแค่กับหนวดดำเท่านั้น แค่นั้นผมเลยไม่นับนะครับเพราะว่ามันแบกทีมไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าหนวดดำแม่งฆ่าได้ทุกตัวแค่นี้ก็ต่างกันแล้วนะครับแต่เล่นแบบ ขำๆได้แต่ไต่แรงจริงจังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มาต่อ คือในส่วนของซัตเทิร์นครับ อันนี้แน่นอนก็คือเป็นดำเหมือนกันดังนั้นเนี่ยกูเล่นคู่กับหนวดดำได้เลยนะครับถ้าใครมีซัตเทิร์นนะ เพราะว่าใช่มันโดนหนวดดำก็จริงแต่ว่ามันยังมีวงเล็บไงมีวงเล็บต้อง skill 2เท่านั้นนะเว้ยคือเหมือนกับคูซันอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับโซโลที่แบบตีธรรมดาเท่านั้นตายอันนี้ง่ายเพราะมันไม่ต้องพึ่ง skill แถม skill หนวดดำแม่งนานด้วยแต่ไม่ใช่กับโซโลไงแต่โซโลคงไม่มีใครหยิบใช่ไหมนั่นแหละครับดังนั้นคุณก็เอาตัวนี้เล่นได้เลยนะครับ คิสรุตัว bug ของเกม นี่เรียกเลยว่าตัว bug ยังไงแม่งก็คือตัว bug เนาะและยิ่งถ้าคุณเล่นสีแดงและถ้าคุณทำ sup มากกว่า170เมื่อไหร่ย้ำเมื่อไหร่อ่ะเช่นหรือว่า คุณจะใส่ไปเซตนี้ก็ได้ อย่างนี้ แต่ sup เกิน170นะย้ำก่อนเกิน170ขึ้นไปนะครับคุณเล่นได้เลยเพราะว่าปกติที่เราเจอหนวดดำอยู่ส่วนใหญ่นะ160ลงมายิ่งถ้าเอา sup โซออนแบบผมด้วยนะผมยังไม่ถึง160เลยมันยากอันนี้ยากบอกเลยว่ายากมากแล้วถ้าจะเอาแบบสีดำอย่างเงี้ยล่ะมันไม่ใช่ทุกคนไหมที่มันจะมีเวล100อ่ะใช่ถ้ามีอย่างเงี้ยมัน170 up เจอคิสรุเหมือนกันน่ะตีคุณไม่เข้าหรอกผมเข้าใจแต่มันมีกี่คนส่วนใหญ่ ID เติมทั้งนั้นเลย ID ฟรียากมากใช้เวลานานโคตรนะครับอย่างอันเนี้ยผมใช้อีกเป็นปีอ่ะกว่าแม่งจะได้ซึ่งเดี๋ยวแปซิฟิต้าผมขาดตัวหนึ่งผมจะไปได้ตอนเปิดตู้ ซัตเทิล นั่นแหละเดี๋ยวผมจะได้ตอนนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็ครบตรงนี้แหละแต่กว่าจะ100อ่ะ นานโคตรเนี่ยมันเลยไม่ใช่ทุก ID ไงแต่ถ้าใครแบบ10ตัวอย่างเงี้ยเวล100โอเคคุณก็รับมือกับคิสรุได้อย่างสบายแน่นอนเพราะว่า ส่วนใหญ่ sup มันจะตันที่178ใช่ไหมแต่สีดำมันเพิ่มได้มากกว่านั้นห่างกัน10คือคุณจะไปแพ้กับพวกสีแดง100 sup 178เท่านั้นอ่ะซึ่ง sup แดง178ส่วนใหญ่ overboost 200 up ไม่เจอเราไม่เจอกันอยู่แล้วส่วนใหญ่ไม่เจอนานมากฮะที่เราจะเจอคือแบบ เอาตัวผมเองก็จะเจอคน overboost 200นะ10วันเจอตาเดียวเองมั้งน้อยมากดังนั้นเนี่ยเราจะเจอแต่คนธรรมดาเท่านั้นครับคุณเล่นได้อย่างยาวๆเลยอ่ะเคลียร์นะและไอคิสรุเนี่ยต่อเลยไหนๆคิสรุแล้วเนาะ รอด้วยรอวิ่งนะกับคุมะโดยถ้าดีที่สุดถ้าถามผมนะจริงๆหมัดคู่วิ่งอะดีสุดแต่ทีเนี้ยถ้าถามปัจจุบันนะครับ ยังไงก็เล่นคิสรุคู่รอแต่ว่าถ้า patch ใด patch หนึ่งที่มีพวก5ผู้เท่า คุมะมันจะกลับมาแต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะคุมะต่อยแล้วหนวดดำมันไม่ตายแต่มีจังหวะฆ่าได้ไหมมีแต่เสียเปรียบกว่าไหมคือใช่นะครับอ่ะเรียกว่าเสียเปรียบกว่าแต่ยังพอแบบถูๆไถๆได้แต่ดีสุดคือรอคู่คิสรุนั่นเองนะอันนี้คือสีแดงนะผมบอกเผื่อไปเลยก็คือรอด้วยแล้วคิสรุด้วยทันทีนะอ่ะโอเคนะรอคิสรุจบนะครับอันดับต่อไปครับเซเฟอร์ อันเนี้ยผมต้องลุ้นก่อนเนื่องจากว่าจริงๆจะบอกลุ้นก็ไม่ใช่ตอนนี้ก็ยังเล่นได้เนาะแล้วก็ถามว่าเดี๋ยวรีเจนมาใหม่ๆอ่ะรีเจนอันนี้แค่ยกตัวอย่าง รีเจนมาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะแบบดึงธงแล้วไม่สนศัตรูมีแล้วก็การซัดปิวด้วยซึ่งดีกว่า EX ด้วยซ้ำ มันจะมาอีกเรื่อยๆเอากันง่ายๆเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับจินเบย์อ่ะคล้ายๆกันจะเหมือนกับจินเบย์เนี่ยในแนวเนี้ยมันจะมามากขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าแซทเทิลกันได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวอื่นมันก็กันไม่ได้เหมือนกันคือถ้าเจออยู่ธงเดียวกันนะแต่มันก็มีเงื่อนไขซึ่งน่ากลัวคือหลังจากเนี้ยมีเงื่อนไขประมาณนี้หรือไม่นั่นเองนะอันนี้คือเรียกว่าเล่นได้แล้วกันยันครึ่งปีก็คำนี้คือเล่นได้คือเอ้ยคิสรุยังเจอใช่ไหมก็เลยรับมือได้เนาะโดนดำมีจังหวะฆ่าได้เห็นไหม เลยบอกว่าเล่นได้ไง นั่นแหละ อ่ะ จบไปตามนี้นะ EX หมดละ อันนี้คือ Legend ต่อเลย คือจินเบ คุณเล่นได้ยาวเลย อ่ะ ยาวเลยนะ อันนี้คือยาวๆเลย แต่มันจะยาวแบบกลางๆ เพื่อนๆต้องเข้าใจคำนี้ก่อน ยาวแบบกลางๆ คือเหมือนบูโน่ หลังดึงธงเสร็จตายนะ อะไรนะ เนี่ย คือกลางๆ คือมันจะเล่นได้แบบเรื่อยๆ ถ้ามีนะ เล่นได้เรื่อยๆ แต่ถามผมเนี่ย เอาซัตเทิลอาจจะดีกว่า เพราะว่า มันดึงธงเสร็จมันกันธงได้ด้วย เพราะว่ามีหลายเกมเลยที่จังหวะพลิกเพราะซัตเทิลคือแบบไปนัวกันหมด และแม่งก็ไม่กันกันเลย นั่นแหละ มันจะมีปัญหาตรงไม่กันและคนไม่อ่าน map กันเยอะ บอกเลยว่าเยอะมาก โคตรเยอะนะครับ อ่ะ โอเค ยังไงก็ อันเนี้ยเล่นได้เนาะ ต่อไปต่อเลย เนื่องจากว่าโหนดดำอ่ะเราเจอแทบทุกเกมแบบแล้ว ตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฆ่าโหนดดำได้ดี บอกเลยว่าดี ดีแบบดีมากๆด้วย เวลาคุณเล่น1-1อ่ะ คุณลงถ้าเจอแฟรงกี้อ่ะ ผมบอกว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกคล้ายๆกับผมนะ เกลียดแม่งใช่ไหม <laughs> กูเกลียดแม่งอะ คือจังหวะฆ่าเราฆ่าเขามี แต่เขาก็ฆ่าเราได้ด้วย แล้วไม่ใช่แค่นั้นแม่งฆ่าได้ทุกตัวในเกมเลย เจอคิซารุเจอแม่งฆ่าได้หมดเลยอ่ะ คือเรียกว่าเป็นหมัดกลางที่สุดในเกมแล้วกัน แต่คนนั้นไม่ค่อยหยิบ แบกทีมได้ด้วยนะ แบกได้ระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ได้ไก่กานะ แถมคิซารุฆ่าไม่ได้ด้วยนะครับ คือดีแบบดี ดีมากๆอ่ะ มากๆเลยอ่ะ แฟรงกี้นะ อ่ะ ที่เหลือผมอัพก่อน เดี๋ยวนะ รีเจนมี อันนี้ผมขอไล่ดูตามนี้นะ เดี๋ยวมีคนบอก เฮ้ย กราฟกูไม่ติดเหรอวะ คือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อน แพ้คิซารุเยอะ แล้วกับ มันเอาไว้ฆ่าแค่โหนดดำหลักๆ ถ้าเกมไหนเจอแต่โหนดดำ แต่โหนดดำ4ถามว่ากราฟไหวไหม ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว จริงๆไม่ไหว คือมันเสียเปรียบแบบ เสียเปรียบเกินไปอ่ะ โอเค มีใครอีกวะ ไม่น่ามีแล้วนะ ถ้าซันจิ ซันจิ ใช่ ซันจิ อีกตัวหนึ่งที่เป็นสีน้ำเงิน ถ้าใครไม่มีเล่นได้ดีนะ ถือว่าดี ดีระดับหนึ่งเลยแหละ กันหนวดดำกันวิ่งกันอะไรได้ดีนะ แพทนี้นะ แต่ผมจะไม่ได้บอกว่าถึงครึ่งปี แค่บอกไว้ว่าแพทนี้ก็เล่นได้นะครับ ผมยังไม่ได้อัพเลย ไม่ได้เล่นให้ดูนะ รอการ์ดแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกที แต่ซันจิถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้นะครับ ตัวอื่นๆผมน่าจะคิดไม่ออกแล้วแหละ เดี๋ยวมีคนเผื่อถามไว้แล้วกัน เฮ้ย กาลูกาล่าไม่ดีหรอวะ ผมก็จะบอกว่ามันก็เล่นได้แหละ จะบอกว่าเล่นได้ไหม คือมันเอามาเพื่อฆ่าหนวดดำเท่านั้นอะแต่มันโดนคิซารุตบยับอยู่เหมือนกันนะ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยไหวหรือไม่ อันนี้คือแค่ถามนะ แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เนาะ โอเค ส่วนที่เหลือไหนๆลุงเวละ ลุงเวก็ยังอยู่นะ เพราะว่า คิซารุมันยังอยู่ แล้วลุงเวดึงกับโล่ได้ทุกตัวเลย ยังไงก็อยู่ เดี๋ยวนะ ใช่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 นี่แหละ ลุงเวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้เหมือนกันนะ ถ้าใครมี แต่ถามว่าหนวดดำมันก็ เฮ้ยกูเหนื่อยโดนด่า การมาของมันทำให้หลายตัวแม่งเล่นลำบากอ่ะโอเคจบเป็นประมาณนี้ครับนี่คือตัวละครทั้งหมดที่เล่นได้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาสรุปละ ถ้าเป็นคู่แดงก็คือขอรอติดไว้แต่ถ้ารอไม่มีคูมะคู่คิสรุหมัดคู่คุณไม่มีทางเลือกเพราะว่าไม่มีตัวอื่นเล่นนะครับสีเขียวมีหลากหลายหน่อย วิ่งเนี่ยมีแค่โบกับลุงเวแต่ลุงเวดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นในส่วนของโล่เนี่ยจะมี2ตัวเซเฟอร์กับคุซันนั่นแหละอันนี้คือเขียวนะส่วนน้ำเงินรอตัวใหม่มา รอแค่นั้นทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ถ้าเล่นได้จริงผมมองว่าน้องงูกับซันจิ2ตัวอันนี้เล่นได้นะครับ สีน้ำเงินอุ๊บไว้ก่อนรอดีกว่าสีดำคุณเล่นตามนี้หรือว่าเปลี่ยนเป็นแซเทิร์นดีที่สุดเนาะส่วนสีขาวเคยมีคนถามทำไมไม่พูดถึงเลยวะ เล่นไม่ได้เลยครับคือสีขาวไม่ว่าจะตัวไหนมาหลังจากนี้ผมว่าเล่นลำบากหมดเลยจนกว่าจะครึ่งปีมันน่าจะเป็นสีขาวที่รับมือกับหนวดดำได้ตอนนั้นอีกทีแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่มีเลยอะขาวอะคือไม่มีเลยปิดยาวๆไปเลยใครจะปั่นอะไรก็ทำไว้รอได้เนาะส่วนเอ้านี่ไงชอปเปอร์คือผมจะบอกว่า ส่วนใหญ่เราเจอหนวดดำต้องเข้าใจคำนี้ก่อนพอเจอหนวดดำเยอะสีขาวมันไม่ไหวจริงๆคือชอปเปอร์โดนลาก skill หนึ่งมาทีเดียวเลือดตายแล้วนะหนึ่งทีอะตายแล้วนะ ฟื้นมาอีกทีแล้ว skill 2กูก็ตายแล้วแล้วตีมันไม่เข้าด้วยกว่าจะตีมันแม่งตีเรากลับทีดอกนึงคือแบบ เอ้ยถอนหายใจคือสีขาวปล่อยเลยสีขาวปล่อยหวังว่าจะเข้าใจนะสีขาวของผมนี่คือถือว่าทำมาเยอะแล้วนะนี่คือเยอะนะครับใช่ถึงบอกว่าปล่อยแต่ส่วนตัวผมก็ยังวิ่งขาวอยู่เนี่ยเอามาให้ดู ชอปเปอร์100เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเอากราฟมาแทนแค่นั้นแล้วพอหลังจากนั้นก็จะเริ่มเอาสีดำมาทำแล้ว นั่นเองนะครับอันนี้แค่บอกไว้เนาะบอกว่าน่าจะได้คำตอบไปครบๆนะครับว่ามีตัวไหนเล่นได้บ้างอันนี้คือหยับยาวยังครึ่งปีเลยนะส่วนที่เหลือก็ถ้าใครมีตอนนี้มีคู่เล่นอยู่แล้วคุณจะไม่ใช้เพชรเลยก็ได้ดังนั้นเนี่ยเลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับว่า คุณจะใช้เพชรหรือไม่ใช้ตัดสินใจดีๆเพราะถ้าคุณมีตัวเล่นแล้ว ยาวๆได้เลย ตอนนี้คือไม่ต้องใช้เพชรอีกเลยแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมสุ่มเมื่อไหร่ใช่ปะ ย้ำอีกทีจริงๆบอกหลายรอบแล้วแหละผมจะสุ่มตอน Saturn เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมได้ Pacifista ก็จะครบ6ตัวแล้วเนาะแต่หลักๆน่ะสุ่มเพื่อเอา Saturn อยู่แล้ว Saturn อยู่แล้วนะก็คือ 2,500 เพชร ยังไงก็ทันเพราะว่ามันออกโอ้โหอีกตั้ง25วันกว่าแม่งจะมัน600เพชรอ่ะมันถึงอยู่แล้วคือ10วันละ วันที่8นะผมอาจจะตีวันที่10ก็ได้ วันที่10ถึง30เดือนนี้มี28วันเนาะก็เอาง่ายว่าถึงวันที่30แล้วกันเนี่ยมันขาดอีกแค่600-700เพชรเองอ่ะมันทันอยู่แล้วแล้วเดี๋ยว EX ตัวที่3มานะครับยังไงมันก็ได้อีกวันละ50 50 50 50อ่ะ5วัน6วันอ่ะ200กับเพชรอ่ะเนี่ยเกินอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยหลังวันที่25ก็เตรียมสุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวมันน่าจะมาแทนตู้นี้เนาะเดี๋ยวมิวก็ถามเอ้านี่ไง EX มันไม่มีมาแล้วผมก็จะบอกว่าคืออันนี้ผมสรุปแบบสั้นๆเลยนะ ถ้ามี 1 ตัวขึ้นมา และได้ทีละ 2 ล้านดอลลาร์เป็นคุณเอาไหม ถ้าคุณตอบว่าเอาทุกครั้งที่มี EX นะ ถ้าคุณตอบว่าเอาก็ทำจบแค่นั้นไม่ต้องบอกว่ามีหรือไม่มี คุณถามตัวเองดูอะถ้าวันนี้ออกตัวละครโง่ๆมาตัวหนึ่งเอาบาร์กี้ก็ได้ที่เป็น EX โง่ๆตัวหนึ่งคนแม่งก็ยอมเติมกันละ2ล้านดอลลาร์2ล้านดอลลาร์นะคุณฟังไม่ผิด2ล้านดอลลาร์คือเท่าไหร่60ล้านนะครับเป็นคุณจะทำไหมถ้าคือออกแบบมา1ตัวได้6ถึง70ล้านบาทนะ เอาไหมถ้าบอกว่าเอาก็แค่นั้นจบไม่ต้องเถียงเยอะแค่รอดูแค่นั้นแหละเดี๋ยวมาชัวร์